เพื่อนๆหลายคนในช่องนะครับ ที่ได้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ชอบมาถามกันว่าเสื้อตัวนี้มันคือรุ่นอะไรนะครับ หลายๆคนก็ชอบกันนะ ผมจะมารีวิวเสื้อตัวนี้หน่อย เห็นหลายๆคนชอบนะครับ มันจะดูแน่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมน้ำหนักขึ้น 20 โลนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเบอร์ XL นะครับ ผมสูง 170 นะครับ แล้วก็ตอนนี้หนักอยู่ประมาณ 80 หน่อยๆนะครับ ที่ผมชอบเพราะว่าผมต้องการเสื้อการ์ดที่มันไม่ได้แบบทรงลุงนะครับ คือแบบเป็นแคชชวลไม่ได้ขี่มอไซค์จ๋าขนาดนั้นนะครับ แต่ก็แน่นอนแหละมันมีความเป็นเสื้อการ์ดมอไซค์อยู่แล้วนะครับ เห็นโลโก้ก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นเสื้อการ์ดมอไซค์นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีความแบบไม่ลุงอ่ะ มันมีความวัยรุ่นนะครับ เสื้อตัวนี้เป็นยี่ห้อ alpinestar นะครับ รุ่น Hoodie นะครับ Hoodie Made Sector 2 นะครับ หรือผมจำสลับกันหรือเปล่าเนี่ยแหละ ประมาณนี้นะครับ ก็คือมี Hoodie Hoodie คืออันนี้นะครับ แล้วก็ Mesh คือมันเป็นเสื้อ Airflow นะ เป็นตะข่ายนะครับ Sector 2 ก็คือรุ่นชื่อรุ่นของมันนะครับ ก็ไป search กันได้นะครับ ราคา 8,300 บาทนะครับ ราคาเอาเรื่องนะครับสำหรับผม แต่ว่าก็ถูกใจดีไซน์มันนะครับ ที่ไม่ลุงอะไรผมชอบนะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันของเสื้อตัวนี้บ้างว่ามีอะไร ก็คือเป็นเสื้อ Airflow นะครับ ใส่หน้าร้อนเป็น Airflow ลมผ่านได้นะครับ ก็จะไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าหน้าหนาวนะครับ แถวตากเนี้ยขับรถไปโอ้โหเย็นเจี๊ยบนะครับ หนาวจัดก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ Airflow ก็คือ Airflow Airflow ก็คือเอาไว้สำหรับหน้าร้อนนะครับ ขับร้อนๆก็มีลมผ่านได้นะครับ ฟังก์ชันของมันก็คือนี่ครับ เริ่มจากกระเป๋าด้านข้างนะครับ มีซิปนะครับ นี่สองฝั่งเหมือนกันนะครับ ซิปกลางนี่นะครับ มีกระเป๋าซ้ายขวานะครับ ตรงนี้มีซิปนะครับ โอเค มีโลโก้ alpinestar ตรงนี้นะครับ มีตัวหนังสือ alpinestar ตรงนี้ เท่ๆเลยแบบว่าวัยรุ่นไงไม่รู้ <laughs> โอเค แล้วก็ protection นะครับ protection ตรงนี้จะมีการ์ดอ่อนนะครับ ที่ศอกตรงนี้นะครับ ยาวเลยนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ถอดไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการสไลด์ไหล่นะครับ ตรงนี้ การ์ดสไลด์ไหล่นะครับ ไม่ใช่การสไลด์นะครับ พูดผิด การ์ดสไลด์ไหล่นะครับ ตรงนี้สองฝั่งเหมือนกันนะครับ ก็จะมีการ์ด protection ให้ 4 จุดนะครับ ศอก 2 แล้วก็ไหล่ 2 นะครับ แต่ว่าตัวนี้ มีช่องนะครับสามารถ ใส่การ์ดซื้อการ์ดมาใส่เพิ่มได้นะครับ ตรงหน้าอกนะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่การ์ดหน้าอกนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ใส่การ์ดเพิ่มได้ ถ้าใครอยากเพิ่ม protection ให้เสื้อตัวนี้นะครับ ก็สามารถซื้อการ์ดมาใส่เพิ่มได้นะครับ แล้วก็ สองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวา แล้วก็มีกระเป๋าด้านในอีกนะครับ นี่ตรงนี้ ในเสื้ออีกทีนะครับ สองข้างเหมือนกันนะครับ มีกระเป๋าสองข้างเหมือนกันข้างใน ใส่ ของได้นะครับ ใส่กุญแจกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ โอเค มีอะไรอีก ตัวฮูดนะครับ ตัวฮูดก็จะมีตัวนี้ปรับนะครับ ดึงฮูดได้นะครับ ปรับ ความแน่นของฮูดได้นะครับ โอเคแล้วก็ ในกรณีที่บางคนสงสัยว่าเอ้ยใส่ฮูดแล้วขับเร็วๆเนี่ย มันจะไม่แบบโต้ลมดึงคอหรืออะไรเงี้ยฮูดนี่สามารถเก็บได้นะครับ เก็บอย่างนี้ พับ ตรงด้านหลังนะครับ เนี่ยจะมี strap ตรงนี้อยู่นะครับ ดึงออกแล้วก็ ตัวฮูดนะครับ เนี่ย พับม้วนไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตัว strap เนี่ย strap ลงไป มันก็จะเป็นเสื้อไม่มีฮูดละ เดี๋ยวผมใส่ดูประมาณนี้นะครับ เก็บได้อันนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้มันเก็บได้ประมาณนี้ โอเค เสื้อก็เย็นสบายนะครับ เป็น Air Flow แล้วก็มี Protection ประมาณนี้ครับ อัปเกรดได้นะครับ ถ้าใครอยากจะ เพิ่มเติมนะครับ ข้างหลังก็ มีสกรีน alpinestar ตรงนี้นะครับ เอวเป็นเอวจัมป์นะครับ แล้วก็เป็นซิปตรงนี้ เท่ดีสำหรับใครที่ไม่ได้ต้องการความแบบ ชุดขี่มอไซค์แบบจ๋า ก็ อารมณ์เกือบใส่เที่ยวได้แล้วนะอันนี้ก็มีความแบบ define ว่าเป็น biker อยู่เลยนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าไม่มีนี่คือเสื้อเที่ยวแล้วนะ อะไรประมาณนี้ ผมก็ซื้อเพราะว่าผมชอบความ casual ของมันที่ไม่ได้แบบเป็นทางการมากสำหรับโหนี่มันคือเสื้อขี่มอไซค์นะอะไรประมาณนี้ พูดถึงฟังก์ชันต่างๆแล้ว พูดถึงราคาแล้ว เราพูดถึงข้อเสียที่ผมเจอมาดีกว่า คือเสื้อตัวนี้ไม่ได้มีปัญหากับฟังก์ชันของมันนะครับ ข้อเสียที่ผมหมายถึงเนี่ย คือสิ่งที่ผมพบเจอก็คือ หนึ่ง ทุกผลิตภัณฑ์ของ alpinestar นะครับ ที่มันมี เขาที่เขาใช้เนี่ยไอเนี่ย ไอยางเนี่ยขาวๆสีขาวเนี่ยที่เป็นพลาสติกเป็นยางเนี่ย มันเหลืองครับทุกคนพอนานไปเนี่ย ถามว่านานแค่ไหนเนี่ย อันนี้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ขี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะครับ เหลืองแล้ว เนี่ย คือเสื้อเนี่ยมันยังไม่ขาดไม่เก่าไม่หมองเลยนะครับ แต่ว่า มันดูเก่า เพราะว่าไอ้เนี่ยไอ้ โลโก้ตรงเนี้ยที่เป็นสีขาวมันเหลืองครับ ทุกคนมันทำให้เสื้อดูเก่านะครับ รองเท้าก็เหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้Tech 3นะครับ Enduro ก็เหมือนกันครับ มีโลโก้สีขาวตรงหน้าแข้งนะครับ คืออันนั้นยังไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่ แล้วก็ใหม่กว่านี้อีก คือแต่ถ้าแบบคุณไปลุยโคลนมาทีนึงเงี้ย สมมติมันเป็นโคลนแดงๆเงี้ย คือจบเลยนะครับ คือมันเปื้อนเลย มันก็ ไม่ขาวเลยอะไรประมาณนั้น มัน น่าจะเปลี่ยนวัสดุเป็นอย่างอื่น เป็นอลูมิเนียมหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็จะทำให้มัน ไม่เก่า คือมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องฟังก์ชันของมันนะครับ แต่มีปัญหาเรื่องว่ามันเก่าอ่ะ <laughs> มันเหลืองอ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทุกตัวไหม แต่ว่าคิดว่ามันเป็นล็อตเดียวกันอ่ะ มันก็คงเหมือนกันแหละ ก็คือ เนี่ย เสื้อนะครับ 8,300นะครับ แพงมากนะฮะ แต่การตัดเย็บคือ ตรงอื่นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ ตรงอื่นทั่วล่างเนี่ยคือดี แต่ว่า เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ด้ายมันหลุดหมดแล้วครับ คือผมต้องไปซ่อมนะเนี่ย เนี่ยขาดหมดเลย ก็ฝากalpinestarด้วยนะครับ ทำให้มันดีๆกว่านี้หน่อยครับ เย็บมันเยอะๆไปเลยนะครับ เสริมใหญ่แหละนี่ อีกข้างหนึ่งก็เป็นเหมือนกัน เนี่ยขาดแล้ว สักหน่อยก็คงทะลุเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องไปซ่อมเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่มีประกันอะไรนะครับพวกนี้ นั่นแหละฮะ ก็เนี่ยที่มีปัญหาคือ เนี่ยแหละที่ผมต้องไปซ่อม สองฝั่งเลย กับไอ้นี่เหลือง <laughs> ซึ่งไอ้ที่เหลืองเนี่ย เป็นทุก product ของเขาเลยนะครับ ที่ใช้ไอเนี่ยไอ้ยางๆเนี่ย เป็นหมดนะครับ ก็ฝากalpinestarแก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้า ทำตรงนี้ให้มันขาวนะมันก็จะทำให้ เสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกาย riding gear เนี่ยมันดูไม่เก่านะครับ คือเสื้อมันยังไม่เก่าเลย แต่เนี่ยผ้ามันเก่าแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ เผื่อใครเห็นแล้วอยากได้นะครับ ผมก็รีวิวให้ดูนะครับ อ๋อ ผมบอกว่ามันมี protection guard เสริมก็คือใส่หน้าอกได้ใช่ไหม2ชิ้น แล้วก็ ตรงข้างหลังเนี่ยครับ มันใส่ได้อีก1ชิ้นเป็น back guard ข้างหลังเนี่ยนะครับ เสริมได้อีก1ชิ้นนะครับ ก็ใครที่ชอบดีไซน์แหละ แต่ว่า มันไม่มี protection ให้ แต่ว่ามันมีที่ใส่ให้นะครับ แล้วก็ไปซื้อพวก เลเวล2เลเวล3ก็แล้วแต่นะครับ มาใส่เพิ่มได้นะครับ ก็จะอัปเกรด protection ของมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ เสื้อนะครับ alpinestar Hoodie Mesh Sector 2 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จริงผมอ้วนนะครับก็เลยดูแน่นๆจริง <laughs> สวยสวยนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะครับ แต่ว่าเห็นเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับ ผมก็เลยเอามาดูรีวิวให้ดูหน่อยว่า มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนอกจาก ทรงสวยแล้วนะครับ แล้วก็มีข้อดีข้อเด่นอะไร มีตำหนิ <laughs> อะไรนะครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับเสื้อตัวนี้ 8,300 บาทแหมบอกราคาเลย ซื้อได้เลย ประมาณนี้นะครับ ใส่แล้วเท่นะ มีฮูดก็ดูวัยรุ่นดีนะครับ มีฮูด เก็บได้ ผมชอบเพราะว่ามัน ดู วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่นะครับ ดูแบบสบายๆ จะใส่ขับสปอร์ตก็ได้ ได้ทุกแนวเลยมันเหมือนแจ็คเก็ตแบบไปเที่ยวอ่ะ มันเยี่ยมมากเลย ชอบ ครับ